เขาอยากกุ้งเน่า ก็เลยใส่ตัว ลูกบาทแรกก็ถือเลยเนาะ
สวัสดีครับ มลคนป่าครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ก็ มาตกปลาอยู่ หมายสะพานเทพครับ ฝั่งอำเภอหนองศรีครับผมก็ ลงไปไม้แรกก็ได้ ปลากระมังมาสองตัวนะครับผม มื้อนี้ก็ลุ้นกันกะบ่รู้ว่าสิฮอดจักโมงนะครับ ก็มีค่ายอยู่ข้างหน้าครับผมก็ ลุ้นว่าสิหมานบ่แค่นั้น สิเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม บรรยากาศดีครับ อันนี้หน้า
ไล่สุด
<laughs> หน้าเพิ่นก็มาแต่เมื่อคืนเนาะมันก็ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่ ปลานิล โอเคอยู่ครับตัวก็โอเคอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวจะเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับของเรา
ยังนอก
โอ้บรรยากาศดีเลย เนี่ยอิตาเวนกำลังขึ้นงามๆเลย มาแล้วครับมาแล้ว น่าจะเป็นนิลครับ แม่นบ่ล่ะ โอ้ย กวยเปมากครับ บานินกวยเป นี่ครับผม ปลานิลครับ ฝั่งหนองกุงศรีครับผม อย่างสวย
นี่ปลานิลบ่นี่
จัก ตรงนี้มันกดคือปลาโดนี่ พุ่นน่ะงึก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  นี่นั่น
ขั้นขั้นอ่อน
ใส่วูใส่เอ็น
ปลานิลมันก็อยู่โผล่ขึ้นน้ำก็แม่นปลานิล โอ้นั่นดู
โทรแล้ว
ปลาอีหยัง
บ่รู้แล้ว
มันปลาโดอีหลีติ
<laughs> จาก
ปลานิลคือตัวใหญ่แท้
เอาบ่ขึ้นได้มันขั้นวัน
ว่าปลาโดกินตัวน้อยนี่
โอ้ย
แม่นบ่
ปลานิลวะ
ที่ตัวโพดแท้
ตัวนิลปลานิล
ตัวใหญ่ตัวล่ะ
ครับ นิ่นอยู่นิ่นอยู่
ว่าตัวบ่น้อยตัวละ
ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ยก็บ่ลากขึ้นมาโหลดน้อยจะตักจังหยัง
นั่นได้เอาสวิงมาแล้วเด้
ว้า ตักกล้าเลยพี่
เอ้ยได้โบแล้วอุ้ยแมงเอ้ย นี่ครับ นินโบเลย
ครับเข้าบ้าน
ครับ
ไม่ไหวแล้วเจ็บขา
นี่ครับผมปลานิลครับเบิ่งฝ่ามือ ใหญ่ครับใหญ่ครับได้ย่างแล้วฮะ
เนี่ย
มือแรง <laughs> ได้ย่างสมใจแล้วโอเคครับผม โอ้คือไปแห้งเดี๋ยวนอนนะ ป่ายังเบื่อ โอ้เข่าต่อแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งไปแล้วพุ่น ไม่รู้ว่าป่ายังนะ นี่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  ไปไปเลย นี่นี่เฮ้ยอยู่เว้ย แต่อยู่ต่อครับ หนักตึงเลย เฮ้ยเบาแล้ว โอ้เลียนย้อนติ เออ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 ย้อน เบิ่งครับเบิ่ง แต่ไม่รู้ว่าป่ายังนะ อืม ป่ายังน้อยเนาะ แต่ขันเป็นปลาโดน่าจะรุดไปแล้ว มาลุ้นกันครับปลาปลายังเอ้าย้อนไม่แล้ว เอ้ยรุดดิ เอ้าปลายังวะ ก็แล่นไปแต่สั่งดิ นี่ครับขึ้นมาฝั่งนี้แล้ว เอ้า เอ้า ปลาโดก็แล่นย้อนนะแก โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันกดครับกดกดสูครับผมพูดน่ะบึนน้ำเลย แต่ไม่รู้ว่าปลายังนะ เอ้ยเอ้ยเห็นป่ะครับ ไผ่ขึ้นวู้ ให้อยู่เบ็ดเบอร์หนึ่งอยู่ มาสิโหลดลงเป็น ศูนย์จุดแปดบ่คือแล้วครับ ไปแล้วพุ่น เออ กระสูบกระสูบยักษ์ กระสูบยักษ์ครับกระสูบยักษ์ กระสูบโทนยักษ์โอ้พูดนะพูดนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งไป เออ อืมอืม มันอะไรกินปลาหน่อยครับผมอู้ อู้ขาด อู้ยเอ็นขาด ไอ้ซองัดกระพด สาเหตุที่เอ็นขาดเมื่อกี้เนาะ มันเข้าไปเสียดสีกับไอ้ กับเอ็นก้อนหินครับอยู่ตรงนี้ที่ผมลังมันออกมา มันแลนสายสายสายออกมานี่ โอ้ค่ะแม่นมีคนตักให้นี่ตอนอยู่ฝั่งนี้ได้ครับ อันนี้ผมว่าสิบังคับมันให้มันมานี่ โอ้เฮาไปลังเนาะนี่ เวียเป็นฟุยหมดเลย นี่นี่ครับ มันเข้าโขดหินนี่ครับข้างตรงนี้ โขดหินข้างทางลงไปโอ้ย ใส่โล่ครับกระสูบตัวเมื่อกี้ โอ้เกียบมันเกียบมัน แต่คันมีคนตักให้ได้ครับเมื่อกี้ มันจะเป็นปลานิลครับ มาแล้วครับมาแล้วปลานิล โอ้ใหญ่ครับ โอ้ ใหญ่เลย โอ้ ใหญ่ครับเท่าตัวแรกเลย ทำตัวแรกเลยครับเพิ่งโอ้สุดยอด ปลายหัวครับนักๆไหม แล้วก็บ่ซื้อความตื้อๆมา ซับแล้วนักตึงเลยไหม อ๋อ ปลายังวะ กล้วยเปมากปะ <laughs> โอ้ยของ ของอีหยังล่ะ <laughs> เอ้า โอ้ย ปลาซอยกล้วยเปมากครับ <laughs> ผูกเปมาเลย นี่ปากกล้วยเปมาเนาะ ตึงๆครับ แม่กระสูบครับ เจ้านี่รุดตัวใหญ่กว่านี้อีก ครับ อันนี้ตัวน้อย <laughs> เออ ผลงานครับผมเดี๋ยวเบิ่ง ตอนนี้ก็สี่โมงนะครับสี่โมงแลงแล้ว เดี๋ยวจะค่ำก่อน ให้เบิ่ง โอ้เปียกเปียก นี่ครับผม ปลานิลสามสี่ตัวสามตัวเนาะ โบสองครับผม พอได้ย่างครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อหลังจากสี่โมงจะกินบ่ ผลงานครับผม นินโบสองตัว กระสูบ หนึ่งตัว ตัวบักใหญ่ๆหลุดเนาะตัวเป็นโลเนาะ เสียดายอยู่ครับ ดาวแรงอยู่ ได้ยางอยู่ <laughs> โอเคครับผม